สวัสดีค่ะ วันนี้เวลา 18 นาฬิกา น้องผ้าไหมไม่ได้ไปเที่ยวริมแม่น้ำโขงวันนี้ น้องผ้าไหมมาเดินเล่นหน้าบ้านเหมือนเดิม รอรับคุณพ่อกลับมาจากที่ทำงาน คุณแม่พักผ่อนคุณแม่เตรียมไลฟ์สดวันนี้ จ้า หนูได้อะไรอยู่ที่มือลูก เปิดให้พ่อดูสิคะ อ๋อ ปิดฝาสิลูก ปิดฝา จ้า มันเป็นน้ำยาฉีดฆ่าเชื้อไวรัสอ่ะลูก มาเดินลูกเดินตามพ่อมาแล้ว โอ้เก่งจังเลยลูกวันนี้มันค่ำนิดหนึ่งนะลูกเนาะ แต่อากาศก็ยังดีอยู่นะลูกนะ วันนี้หนูไม่ได้ใส่ที่คาดผมเลยใช่ไหมลูก หนูปล่อยผมยาวตามธรรมชาติ ใส่เสื้อกันหนาวอากาศค่อนข้างจะเย็นมาครับขอบคุณมากลูกเอาฝาให้พ่อเหรอคะลูก แล้วหนูไม่ติดปิดฝาเหรอลูก ผ้าไหมไม่ปิดฝาเหรอคะเดินมาลูก เดินมาเดินมา ตามพ่อมา ถึงแม้ว่าน้องผ้าไหมนะครับจะออกมารับคุณพ่อทุกวันนะครับแม้ว่าพ่อจะต้องกลับทุกวันเดินทางไปอุดรพลพิสัยวันละเกือบ220โล ก็เพื่อลูกนะครับพ่อก็ต้องเดินทางมาหาลูกทุกวัน พาลูกอาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอนตอนเช้าพ่อก็ต้องไปทำงานเป็นกิจวัตรประจำวัน นะครับ เมื่อไหร่น้องผ้าไหมจะโตนะครับพ่อจะได้พาหนูไปทำงานที่อุดรด้วยนะครับอ้าฝานะลูกนะ ปิดฝาให้พ่อดูสิลูก ปิดฝาได้ไหมคะ อ้าวหล่นแล้วทำหล่นแล้ว เอาขึ้นมาหนูทำหล่นทำไมอ่ะลูก ถือดีลูกถือสองมือปิดฝาให้ได้ลูก ปิดได้ยัง ปิดได้ใช่ไหม ได้ได้เปิดให้พ่อดูซิเปิดแล้วก็ปิดไม่ได้ดมนะลูกนะไม่ใช่ยาดม มันเป็นยาฉีดโอ้ดมเหรอคะลูกหอมไหมคะ หอมไหม จ้าตอนนี้กำลังฝึกพูดนะครับน้องผ้าไหมอยู่ในวัย1 ปี 7 เดือนกับ2 วันนะครับ ก็พัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับเติบโตอย่างสมวัย นะครับ ดื่มนมเยอะทานข้าว3 มื้อเหมือนกับผู้ใหญ่ตอนกลางคืนก็นอนปกตินะครับแต่ก็จะมาลุกมา งอแงตอนรอบดึกนิดนึงนะครับเพื่อหิวนมนะครับคุณพ่อก็ต้องเอานมให้ดื่มสักหน่อยแล้วก็นอนต่อนะครับจะตื่นอีกประมาณ 7 โมงเช้าหรือ 6 โมงครึ่ง ก็มาอาบน้ำทานข้าวเช้านะครับแล้วก็เล่นกับคุณป้า 10 โมงครึ่งก็นอนหนึ่งรอบถึงประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงก็ตื่นขึ้นมาน้องผ้าไหมก็จะมาเล่นอีกตอนบ่ายๆนะครับซึ่งก็จะไม่นอนแล้วตอนบ่ายบางวันก็ง่วงก็นอนบางวันส่วนมากก็จะไม่นอน ก็จะมาเดินเล่นกับคุณยาย กับพี่แท็กเตอร์กับป้าอยู่อย่างนี้ทุกวันนะครับ พ่อก็เลิกงานมาถึงนี่5 โมงครึ่ง 6 โมงบ้างนะครับ เพราะว่าต้องเดินทางมาจากอุดร ระยะทางก็ค่อนข้างไกล แต่สุดท้ายนะครับ พ่อก็ต้องมาเกือบทุกวัน เพื่อมาหาลูกสุดที่รักของพ่อ ผ้าไหมครับลูกหันหน้ามาหน่อยสิคะ จ้าเอ๋ คนสวย ไหนยกมือที่ลูก เยี่ยมเลย เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เก่งมากอะลูก